มาดูการจ่ายผลประโยชน์ของโครงการ ซี ไอ Fix Pay กันบ้างนะครับพี่นะครับ การจ่ายผลประโยชน์ของโครงการ ซี ไอ Fix Pay เรานะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ กรณีนะครับพี่นะครับ มาดูกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือกรณีตรวจพบเจอ หนึ่งใน สิบห้า โรคร้ายแรงระยะลุกลามนะครับ หรือกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันถึงชีวิตนะครับ บริษัทจะจ่ายให้ก่อนเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และกรมธรรม์ก็จะสิ้นสุดลงนะครับพี่นะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับ กรณีตรวจพบเจอ หนึ่งใน สี่ โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นนะครับ บริษัทจ่ายผลประโยชน์ให้ก่อนเลยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และหยุดชำระเบี้ยในงวดถัดไปนะครับ ต่อมานะครับ กรณีตรวจพบเจอ หนึ่งใน สิบห้า โรคร้าย ระยะรุกรามนะครับ บริษัท จ่ายผลประโยชน์เพิ่มให้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และกรมธรรม์ก็จะสิ้นสุดลงนะครับ ส่วนกรณีที่สามนะครับพี่ กรณีตรวจพบเจอนะครับ เช่นเคยนะครับ หนึ่งใน สี่ โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นเช่นเคยนะครับ บริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ให้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และหยุดชำระเบี้ยในงวดถัดไปนะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันถึงชีวิตนะครับ บริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และกรมธรรม์ก็จะสิ้นสุดลงนะครับ ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับพี่ กรณีที่สี่นะครับ กรณีตรวจพบเจอนะครับ หนึ่งใน สี่ โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นเช่นเคยนะครับ บริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ให้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และก็หยุดชำระเบี้ยในงวดถัดไปนะครับ ต่อมานะครับ กรณีอยู่ดีมีสุขนะครับ ชำระเบี้ยจนจบสัญญานะครับ บริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ให้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ และก็กรมธรรม์จะสิ้นสุดลงนะครับ อันนี้เป็นการจ่ายผลประโยชน์ของโครงการ ซี ไอ Fix Pay ของเรานะครับ ขอบคุณครับผม